สวัสดีครับ พบกันนะครับกับสุภชาฟาร์มนะครับผม นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับเข้ามานะครับพูดคุยกันนะครับ <coughs> เกี่ยวกับเรื่องของระบบหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเจาะนะครับในเรื่องของระบบหนึ่งสี่เจ็ดว่า ทำไมถึงเดินยาถี่นะครับทำไมถึงเดินยาแคบนะครับว่าทำไม จะต้องเป็นหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ แต่คนยังไม่เข้าใจนะครับว่าหนึ่งสี่เจ็ดคืออะไรนะครับ หนึ่งสี่เจ็ดนะครับก็คือนับตามวันนะครับวันที่หนึ่งนะครับ เริ่มต้นที่วันจันทร์สมมตินะคุณจะเริ่มฉีดวันไหนก็ไม่รู้แหละจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์คุณจะเริ่มวันไหนก็ได้ สมมติผมยกตัวอย่างนะครับเช่นคือวันจันทร์นะครับ วันจันทร์คุณฉีดหนึ่งครั้งนะครับต่อไปครั้งที่สองนะครับคือวันพฤหัส เท่ากับสี่ได้ไหม วันจันทร์หนึ่ง วันพฤหัสสี่ นะครับ วันอาทิตย์เจ็ดนะครับหนึ่งสัปดาห์นะครับเดินยาให้ครบสามครั้ง คือระบบหนึ่งสี่เจ็ดนะครับหนึ่งสี่เจ็ด นะครับในการใช้สารแต่ละครั้ง นะครับ ผมก็จะได้บอกแล้วนะครับว่ามันมีสารอะไรบ้าง ระบบหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยนะครับที่ผมใช้นะครับใช้ตั้งแต่พริกเล็ก นะครับไปกระทั่งถึง พริกที่มีอายุเยอะนะครับแล้วก็พริกที่เป็นเพลี้ยไฟรุนแรง ชุดบำรุงเนี่ยจะยืนพื้นนะครับ ฉีดวันจันทร์พฤหัส อาทิตย์นะครับหยุด หยุดเสร็จปุ๊บ พักสี่วันนะครับ พักสี่วันดูอาการถ้าพริกดีนะครับปกติเราก็จะใส่ปุ๋ย ภายในวัน หลังจากวันที่เจ็ดเราเดินเสร็จก็จะใส่มันก็จะมีแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ให้เราเลือกใส่ วันที่เก้านะครับ ฉีดครบภายในหนึ่งอาทิตย์แล้วสามครั้งนะครับวันที่เก้าแล้วก็มาใส่ปุ๋ย นะครับถ้าพริกปกตินะก็คือในระบบนะครับแบบนี้ อ่ะวันนี้จะบอกว่าหลายคนไม่เข้าใจว่าระบบหนึ่งสี่เจ็ดที่ผมเดินเนี่ย มันทำไมถึงฉีดบ่อยจัง ฉีดแคบจังทำไมถึงเดินยาแคบคำว่าเดินยาแคบของผมก็คือว่า ฉีดทีนะครับฉีดบ่อยนะครับ อ่ะเรามาคุยกันถึงเรื่องของ ยานะครับแต่ละตัวดีกว่านะครับ ยาแต่ละตัวเนี่ยเขาบอกว่า ฉีด นะสมมติอ่ะผมยกตัวอย่างมาขวดหนึ่งสมมติไอเนี่ยเป็นเป็นยาแมลงแล้วกันยาแมลงชนิดนี้ นะครับฉีดพ่นนะครับจะอยู่ได้ภายในสิบห้าวัน ฉีดพ่นจะอยู่ภายได้ภายในสิบวันภายในเจ็ดวัน อันความจริงแล้วนะครับสารแต่ละตัวนะมีการคุม นะครับ พืชบางชนิดเท่านั้น ตามที่เขาเขียน ในรายการของสารเคมีแต่ละตัวนะครับ ส่วนมากจะใช้กับข้าว มันนะครับ มันสำปะหลังอ้อยอะไรอย่างเงี้ยคุมนาน สารชนิดพวกนั้นนะคือฉีดพ่นนะครับ ในกรณีพืชที่มันไม่มีดอกนะครับไม่มีผล ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคือยาร้อนอะไรประมาณนั้น อ่าก็ไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของหลักวิชาการเนาะเอาพูดแบบความความเข้าใจของเรานะครับส่วนไอยาที่แบบเป็นยาเย็น ยาเย็นเนี่ยมันจะคุมได้ไม่นานหรอก ถึงในขวดมันเขียนว่าสิบวันสิบห้าวันก็จริงแต่มันฉีดจริงๆแล้วมันอยู่ได้แค่สี่ห้าวัน จริงไม่จริงไปลองคิดเอานะครับเพราะว่าพริกที่คุณฉีด มีใครเคยปล่อยแปลงถึงสิบห้าวันไหม มีใครเคยปล่อยแปลงถึงสิบวันไหม นะครับมีใครเคยปล่อยแปลง ถึงเจ็ดวันไหมไม่มีหรอกส่วนมากก็จะฉีดนะครับ เต็มที่คือสัปดาห์หนึ่งอย่างน้อยต้องสองครั้งนะครับ ส่วนระบบหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยที่ผมเซตมานะครับก็คือว่า <coughs> มันมีความสำคัญยังไงแล้วมันทำไมถึงมาต้องฉีดถี่แบบนี้นะครับ แต่ผมจะมาคุยให้ฟังก่อนว่าพริกเนี่ย ต้นพริกนะ มันเป็นพืชที่มันโตเร็วมากนะครับ นะครับถ้าสภาวะถ้ามันไม่โดนแมลงหรือโดนโรคเชื้อรารบกวนเนี่ยมันจะโตเร็ว นะครับ คุยเรื่องทางรากก่อน ทางรากมันเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมันสามารถไปได้นะครับ นะครับไปได้นะครับ สี่ถึงห้า มิลเนี่ยนะรากของมันเนี่ยรากฝอยของมันออกไปเนี่ย ออกไป สี่ถึงห้า มิลรากมันออก ยอดมันก็ขึ้น ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับคุณคิดเอานะครับ ผมมั่นใจนะครับว่าระบบที่ผมเดินเนี่ยมันสามารถที่จะควบคุมยอด พริกที่ออกมาใหม่ตั้งแต่เขี้ยวงูเนี่ยยันเป็นฟอร์มตาดอกได้นะครับโดยที่ ไม่หงิกไม่งอแล้วปลอดภัย หลังจากที่ผมทดลองมาแล้วเนี่ยคือว่า ในการพ่นสารเคมีทุกครั้งผมจะย้ำมากเลยนะครับว่าในการพ่นยาบำรุงทุกครั้งเนี่ยหรือพ่นฮอร์โมนหรือพ่นเคมีอะไรด้วยกันเนี่ย ผมจะย้ำเลยว่าทุกครั้งนะครับที่คุณพ่นเนี่ยคุณต้องสังเกตใบให้แห้ง ช่วงเช้านะครับ ตั้งแต่ เจ็ดโมงถึงเก้าโมงครึ่งนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด นะครับเย็นนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง หกโมงครึ่ง มีเวลาแค่นั้น เพราะหลังจากมืดปุ๊บพืชจะคายน้ำแล้วนะครับจะไม่รับสารอาหารเข้าไป คายน้ำออกมานะครับ แล้วก็จะดูดคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับที่เขาบอกว่าเอาพืชไว้ในห้องในบ้านกลางคืนนะมันจะไม่ดีมันจะคายพวกคาร์บอนให้เราอะไรอย่างเงี้ย นะมันจะไม่ดีอะไรประมาณนั้น นะครับส่วนส่วนว่าทำไมผมถึงเดินยาแคบนะครับ พริกนะครับมันแทงยอดออกมาเนี่ย คุณเชื่อไหมภายในไม่เกิน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยมันสามารถที่จะยืดยอดออกมาได้เลย คุณจะเห็นทันทีเลยว่าวันนี้มันขึ้นมาประมาณหนึ่งมิล ไปดูพรุ่งนี้เช้ามันขึ้นมันมันต้องโตขึ้นมาเร็ว เนี่ย การเดินยาแคบของผมมีเหตุผลนะ ทำไมผมถึงสลับยาแมลงทุกครั้ง พืชพอมันแตกยอดขึ้นมาปุ๊บแตกยอดเขี้ยวงูขึ้นมาปุ๊บพอมันยอดเริ่มโผล่ขึ้นมาเนี่ยที่ผมจะบอกว่ามันแตกเขี้ยวงูแตกเขี้ยวงูใช่ไหมพอมันเริ่มโผล่ขึ้นมาปื๊ด เริ่มโผล่ขึ้นมาพอโผล่ขึ้นมาเสร็จมันเป็นยังไง มันจะคายกลิ่นชนิดหนึ่งออกมานะครับ คายกลิ่นออกมาเพื่อที่จะล่อให้แมลงอ่ะ มันมันไม่ได้ล่อหรอกคือความรู้สึกว่ามันคายออกมาเพื่อที่มันเหมือนว่ามันดูดสารอาหารมากแล้วมันก็จะมาคายออกที่ยอดเนี่ยยอดตรงนี้ก็จะไปกินกินเหมือนอาหารเนี่ยเหมือนเราทำกับข้าวใหม่ๆทอดไข่ใหม่ๆได้กลิ่นเหมือนไข่เจียวเนี่ยหอม แมลงเนี่ยมันก็ชอบเนี่ยชอบชอบกินแบบเนี้ย ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนนะเป็นไมล์เนี่ยมันก็มาถึง แมลงน่ะไกลเป็น กี่ร้อยเมตรอ่ะ อยู่ใต้ลมอ่ะมันมาเลยนะครับประมาณนั้นเหมือน สัตว์เน่าตายอ่ะ ทำไมแมลงวันถึงมา นั่นแหละ มันมาตามกลิ่น แต่กลิ่นของพืชอ่ะมันไม่ได้เหม็นเหมือนอย่างพวก อย่างพวกเอ่อของเน่าของเหม็นไงอะไรประมาณนั้นที่อธิบายให้ฟังคืออยากจะให้เข้าใจเนาะคือผมเดินยาแคบแบบนี้ พอมันแทงขึ้นมาปุ๊บเราต้องมีสารตัวหนึ่งเพื่อที่จะไปป้องกัน ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับอีกส่วนหนึ่งคือไปเปลี่ยนกลิ่น นะครับในตัวซูเปอร์วิงเนี่ยมันมีนะครับมันมีทีเด็ดอยู่นะครับเดินยาให้มันถูกแล้วกันนะครับในระบบผมอะนะครับพอมันขึ้นมาปุ๊บ สามสี่วันเนี่ยมันจะคุมพืชได้ ยาที่ฉีดเนี่ยสามสี่วันมันจะคุมจะคุมพืชได้แค่นั้น ไม่เกินไม่เกินห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับพอยอดมันเริ่มใหญ่ขึ้นมันก็จะยิ่งดูดสารขึ้นมาใหม่ มันก็จะยิ่งมีกลิ่นแรงขึ้นมา เอาง่ายๆเหมือนเป็นเด็กอะ เป็นเด็กก็ยังไม่มีกลิ่นตัวนะคนเราพอโตขึ้นมาก็จะเริ่มมีกลิ่นตัวอะไรเงี้ยฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนอ่ามันก็เป็นลักษณะเดียวกันแบบนั้นนะครับพูดให้เข้าใจง่ายๆเอาแบบภาษาชาวบ้านเลยไม่ต้องไปวิชาการเน้นอะไรขนาดนั้นนะครับ พอมันแตกขึ้นมาปุ๊บเราก็ต้องฉีดวันที่สี่เราต้องเริ่ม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 ฉีดแล้วเปลี่ยนสาร สารแรกที่ผมใช้คือ ถ้าเป็นพริกเล็กใช้พวกอีบิดาได้อะไรประมาณนี้ถ้าเป็นเริ่มมีระยะเริ่มมีดอกมีฟอร์มดอก ก็ใช้พวกคาร์โบซัลแฟนนะครับสลับฟิโพนิลนะครับเป็นสไปนิทอแลมบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย ตามที่ผมได้เคยได้บอกเนาะ มันต้องคุมภายในเจ็ดวัน นะครับ พอหลังจาก เจ็ดวันถึงสิบสองวันเนี่ยพืชเนี่ย พ้นขีดอันตรายแล้วใบตรงนั้นน่ะจะเริ่มแก่เพสลัด แตกขึ้นมาปุ๊บปุ๊บ พริกนะครับอย่าไปหลงประเด็นนะหลายคนบอกว่าต้องเปิดตาดอก ไปเปิดตาดอกมันเปิดทำไม พริกนะครับถ้าไม่มียอดใหม่จะไม่มีดอก นะครับอย่างที่ผมเคยทำมานะพูดได้ยินทีก็ตลกถ้าไปเปิดตาดอกมัน ไม่จริงนะครับทำยังไงก็ได้มันแตกรากอะแล้วคุมให้ยอดให้มันอยู่แค่นั้นแหละให้มันจบ นะครับส่วนเรื่องเรื่องยาบำรุงเราก็เนาะใครมีทีเด็ดก็เอาของคนนั้นแหละไปใช้นะครับส่วนทางผมผมก็มีของผมเนี่ยที่เซ็นให้ลูกค้า ทำไมผมถึงมั่นใจในระบบหนึ่งสี่เจ็ดอ่ะ เพราะว่ามีหลายแปลงนะครับทุกวันนี้ได้ทดลองใช้ของผมไปแล้ว เออก็ยังได้เก็บกันอยู่นะนะครับอันนี้เรามาพูดถึงเรื่องระบบหนึ่งสี่เจ็ดนะ เดี๋ยวระบบหนึ่งสามห้าเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวจะบอกให้หมดเลยไม่ต้องห่วงอันนี้คือการคุมยอดตั้งแต่แตกเขี้ยวงูออกมานะครับเพื่อที่จะกันพวกเพลี้ยไฟไรแดง นะครับกันไม่ให้ยอดมันกูดยอดมันหงิกเนี่ยแหละ หลายคนบอกว่าพอพริก มียอดขึ้นมา มันหงิก แสดงว่ามันโดนแมลงทำลายตั้งแต่มันยังเล็กๆเป็นเขี้ยวงูอยู่ แมลงในสปอร์บางตัวมันเล็กมากนะครับมองไม่เห็นอย่างเพลี้ยไฟเนี่ยคุณมองไม่เห็นหรอกคุณต้องเอากล้องไปส่องดูนะครับ ยิ่งเพลี้ยไฟข้าวเนี่ยตัวมันจะมีสีดำ สีเหลืองอ่อนตัวเล็กๆวิ่งตามใต้ใบเนี่ยมันจะเร็วมากเลยมองไม่เห็นนะครับจะต้องแบบมีกล้อง ใช้สารพวกสไปนิโทแลมนะนะครับอยู่นะครับบวกดีๆนะครับยา ยาบางตัวก็ mix กันได้ ยาบางตัวก็ mix กันไม่ได้มันอยู่ที่กลุ่มของสาร นะครับสารกลุ่ม A กลุ่ม B สารกลุ่มอะไรเยอะแยะไปหมด แต่คุณไม่ต้องไปเรียนรู้หรอกเกี่ยวกับเรื่องของสารนะ นะครับเอาแค่ว่าสารที่ผมบอกอะ ใช้ หาใช้ให้มันถูก นะครับฟิโพนิล ก็ต้องดูด้วยว่ามันเนื้อครีมหรือว่ามันเป็นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยดูให้ละเอียดนะครับเรื่องยาตัวเคลื่อนสารของยาด้วยเข้าใจด้วยบางทีชื่อเหมือนกันจริง แต่บางตัวที่ผมเซตไปนะผมว่ามันมันใช้ดีนะนะเพราะว่าผมก็เซตให้ลูกค้านะครับเยอะนะครับหลายจังหวัดใช้ ทุกวันนี้ก็ยังได้เก็บพริกกันอยู่นะครับอ่ะเอาเป็นว่าระบบหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ย เป็นระบบที่เดินจันทร์พฤหัสอาทิตย์ อ่าเวียนไปได้จันทร์ฉีดฉีดจันทร์พฤหัสฉีดไม่ได้ฉีดวันพุธก่อนก็ได้ฉีดวันพุธไม่ได้ ฉีดวันพฤหัสไม่ได้ไปฉีดวันศุกร์ก็ได้อะไรเงี้ยมันจะติ้งต่างก็ได้อย่างละหนึ่งวันบวกลบไม่เกินสามนะครับประมาณนั้นนะครับในการคุมยอดแต่ละครั้งเห็นพริกกำลังมียอดใหม่ อย่าดีใจนะอย่าดีใจว่าเอ้ยพริกมียอดใหม่ สวยเลยอะไรเลยมันอาจจะหงิกก็ได้นะครับ ถ้าระยะที่มันยังไม่พลีสลัดคือไม่เกินสิบวัน ถ้ายอดมันยังออกมาใหม่ๆเนี่ยภายในเวลาเจ็ดวันเนี่ยคุณต้องดูแลให้ดีเลยภายในหนึ่ง นับหนึ่งถึงเจ็ดน่ะต้องดูแลให้ดีคือระบบหนึ่งสี่เจ็ด อยู่แน่นอน confirm นะครับจากสุภชาฟาร์มนะครับเนาะสำหรับวันนี้ขอฝากเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลยอดในระบบหนึ่งสี่เจ็ด ไขข้อปัญหานะครับให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ